ถอดรหัสความสำเร็จกลยุทธ์การสร้างแบรนด์ระดับโลกของ Nike ที่คุณต้องรู้ Nike ไม่ได้เป็นเพียงแบรนด์รองเท้าและเสื้อผ้ากีฬา แต่เป็นแบรนด์ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลกด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี อะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้ Nike ประสบความสำเร็จในการนำ Digital Transformation มาใช้ เราจะเจาะลึกกลยุทธ์การพลิกโฉมแบรนด์ของ Nike ที่ทำให้พวกเขากลายเป็นผู้นำแห่งอนาคต การสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ให้ลูกค้า Nike นำเทคโนโลยีต่างๆ มาใช้ในการสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับลูกค้า เช่น แอปพลิเคชัน Nike Training Club และ Nike Run Club ที่ช่วยให้ลูกค้าสามารถออกกำลังกายได้อย่างสนุกสนานและมีประสิทธิภาพ พวกเขายังสร้างชุมชนออนไลน์ให้กับลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าได้มีส่วนร่วมกับแบรนด์ และแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน การใช้ข้อมูลเพื่อปรับปรุงผลิตภัณฑ์และบริการ Nike ใช้ข้อมูลจากลูกค้าเพื่อปรับปรุงผลิตภัณฑ์และบริการให้ตรงกับความต้องการของลูกค้ามากยิ่งขึ้น พวกเขาใช้ข้อมูลเพื่อสร้างผลิตภัณฑ์และบริการใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าในอนาคต เช่น รองเท้าที่สามารถปรับขนาดได้อัตโนมัติ หรือเสื้อผ้าที่สามารถวัดอัตราการเต้นของหัวใจได้ การสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าในช่องทางดิจิทัล Nike สร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าในช่องทางดิจิทัลต่างๆ เช่นโซเชียลมีเดีย และอีเมล พวกเขาใช้ช่องทางดิจิทัลในการสื่อสารกับลูกค้าอย่างมีประสิทธิภาพ เช่น การนำเสนอเนื้อหาที่น่าสนใจ การจัดกิจกรรมออนไลน์ และการตอบคำถามของลูกค้า ตัวอย่างแคมเปญการตลาดที่ประสบความสำเร็จ แคมเปญ Nike You Can't Stop Us เป็นแคมเปญที่ Nike นำเสนอเรื่องราวของนักกีฬาที่เอาชนะอุปสรรคต่างๆ ด้วยความมุ่งมั่นและไม่ย่อท้อแคมเปญนี้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก และแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของ Nike ในการสนับสนุนให้ผู้คนทำตามความฝัน แคมเปญ Nike Dream Crazy เป็นแคมเปญที่ Nike สนับสนุน Colin Kaepernick นักกีฬาอเมริกันฟุตบอลที่ออกมาเรียกร้องความเท่าเทียมทางเชื้อชาติ แคมเปญนี้สร้างความฮือฮาให้กับผู้คนทั่วโลก และแสดงให้เห็นถึงจุดยืนของ Nike ในประเด็นทางสังคม Nike ประสบความสำเร็จในการพลิกโฉมแบรนด์ด้วย Digital Transformation พวกเขาไม่ได้เพียงแค่ขายสินค้า แต่พวกเขายังสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับลูกค้า และสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าในช่องทางดิจิทัลต่างๆ คุณคิดว่าอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้ Nike ประสบความสำเร็จในการสร้างแบรนด์ สามารถแสดงความคิดเห็นของคุณเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ครับ